เด็กหญิง นิยาย
กำราบรักแม่ทัพจอมโหด บทที่สิบสี่ ในตอนนั้นเขาเป็นเพียงบ่าวใช้ในจวน ผู้ไม่ประสีประสา ฮูหยินเป็นผู้ช่วยเขาออกมาจากขุมนรกขาทาสพวกนั้น มาอาศัยอยู่ในจวนเสนาบดี แน่นอนว่าเขารู้สึกซาบซึ้ง และซื่อสัตย์ต่อฮูหยินเสมอมา ไหนเลยจะคิดตีตนเสมอนาง แต่ถึงกระนั้นก็เถิด อย่างไรเสียคนเราย่อมมีความเห็นแก่ตัว หลังจากที่ท่านเสนาบดีมาเห็นข้าและฮูหยินอยู่ด้วยกัน ข้ายังมิทันจะได้อธิบายอะไร อีเหนียงก็เสนอเงินก้อนใหญ่ให้ข้าหนีออกจากเมืองหลวง ไปใช้ชีวิตที่อื่นเสีย เงินก้อนนั้นเพียงพอที่ข้าจะสามารถทำไร่ทำนา มิต้องเป็นทาสตลอดชีวิต เมื่อได้รับฟังเรื่องราวทั้งหมด อดีตเสนาบดีเฉินก็แทบจะยืนไม่อยู่ ภายในใจของเขาที่โกรธแค้นภรรยาหายไปจนสิ้น บรรยากาศรอบข้างเงียบเชียบอยู่นาน ในที่สุดอดีตเสนาบดีเฉินก็กล่าวขึ้นมาเสียงเบา เป็นเพราะท่านแม่ทัพหรือที่ทำให้เจ้าเล่าความจริงกับข้า มิใช่ขอรับ คนพูดโคลงศีรษะ เป็นเพราะข้าน้อยเพิ่งรู้ว่าหูยินมีบุตรต่างหาก ข้าน้อยเกรงว่านางจะต้องได้รับกรรมที่มิได้ก่อนั้น ลำพังความผิดบาปที่มีต่อหูยินก็มากพออยู่แล้ว ข้าน้อยมิอยากทำลายผู้บริสุทธิ์ถึงสองคน ถึงแม้ท่านแม่ทัพจะบอกกล่าวมาว่า ฮูหยินไม่มีลมหายใจอยู่บนโลกใบนี้แล้ว อีกทั้งยังได้รับความเจ็บช้ำน้ำใจต่างๆนานา ก่อนจะสิ้นชีพอีก เพื่อให้วิญญาณของนางได้จากไปอย่างสงบ เช่นนั้นเขาจึงมิอาจป้ายมลทินให้นางและลูกอีกต่อไป ท่านแม่ นี่มันเรื่องอะไรกันเจ้าคะ เฉินอี้หยาเอ่ยถามมารดาที่ยืนนิ่งงันเป็นท่อนไม้ไปแล้ว แม้แต่เฉินอี้ฉีเองก็มองสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างงุนงง ท่านพ่อเจ้าคะ พามารดาของพวกเจ้าออกไป ความเศร้าหมองกัดกินอยู่ในหัวใจของอดีตเสนาบดีเฉิน รวมไปถึงซ่งเวยหลง ที่พยายามกักเก็บความรู้สึกที่เอ่อล้นอยู่ภายใน แต่ถึงกระนั้นแววตาที่แข็งกร้าวก็ยังมีความขมขื่นเกิดขึ้นอยู่ดี นี่คงเป็นมลทินที่ติดอยู่ภายในใจของนาง ในที่สุดเขาก็รู้แล้วว่าเพราะอะไรเฉินเซียงเหยาจึงตัดสินใจหย่าขาดจากเขาได้อย่างง่ายดายเป็นเพราะกลัวว่าตนเองและลูกจะถูกทอดทิ้ง หลังจากที่เขาแต่งอนุภรรยา นางถึงกับเตรียมยาคุมกำเนิดเข้ามาในจวนแม่ทัพด้วย แต่นางก็เลือกที่จะไว้ใจเขา ยอมมีบุตรให้กับเขา ทั้งหมดนั่นเขาก็เป็นฝ่ายทำมันพังทลายลงกับมือด้วยตัวเอง ในตอนนั้นสมองที่โง่เขลาของเขา มีแต่เงาของหยางจื่อที่หลอกลวง สุดท้ายก็ไปแต่งงานกับชายอื่น เพราะอดีตที่เคยพลาดพลั้งทำให้เขาปฏิเสธที่จะรับฟังและเชื่อใจนาง จนทำให้เกิดเหตุการณ์สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต ทั้งนางและลูกที่ยังมิมีโอกาสแม้แต่จะออกมาเผชิญโลกภายนอก เขาทำให้นางเจ็บปวดมามากพอแล้วซ่งเวยหลงกระตุกมุมปากขึ้นข้างหนึ่งอย่างเศร้าสร้อย มลทินของนางเขาลบล้างให้หมดแล้ว ฮูหยินดูสิเจ้าคะ ตั้งแต่ออกจากจวนแม่ทัพมา พวกเราก็แทบไม่ต้องเสียเงินสักตำลึง อีกทั้งภาพวาดของฮูหยินยังขายดิบขายดีถึงขนาดนั้น พวกเราจะต้องร่ำรวยแน่ เสี่ยวหลันนับก้อนกิมตุ้งอย่างเพลิดเพลิน กล่าวออกมาอย่างดีใจ ในขณะที่เฉินเซียงเหยาเพียงแต่ยิ้มออกมาเล็กน้อย ถึงแม้จะเป็นเรื่องที่ดี แต่นางก็ยังมีข้อกังขาว่ามันแปลกเกินไป รีบเก็บของเร็วเข้า วันนี้ข้าจะพาเจ้าไปเลี้ยงฉลอง จริงหรือเจ้าคะ เสี่ยวหลันทวนอีกครั้งด้วยความตื่นเต้น แน่นอนว่าเฉินเซียงเหยาเองก็ขยิบตาให้ครั้งหนึ่ง แล้วพยักหน้าเร็วๆ ในที่สุดก็ถึงเวลาได้ใช้เงินเสียที เสี่ยวหลันถอนหายใจออกมาอย่างยินดี ในขณะที่อีกฝ่ายหัวเราะออกมาเสียงเบา ทั้งที่ภายในใจยังมีข้อกังขาอยู่มาก โรงเตี๊ยมเล็กๆเช่นนี้ ไม่แม้แต่จะไม่เก็บเงินจากพวกนาง อีกทั้งในแต่ละวันยังมีอาหารมาให้วันละสามมื้ออีกด้วย ใช้เวลาไม่นานนัก เสี่ยวหลันก็เก็บของใช้ที่จำเป็นจนหมด หลังจากนั้นสองร่างจึงเคียงคู่กันลงมาอย่างอารมณ์ดี ทว่าสิ่งที่ได้เห็นตรงหน้ากลับทำให้เฉินเซียงเหยาหยุดฝีเท้าลง รีบคว้ามือของเสี่ยวหลันให้ไปหลบอยู่หลังบันได ท่านมิต้องเป็นห่วงขอรับ พวกนางอยู่อย่างสุขสบายแน่นอน เสียงของเสี่ยวเอ้อดังขึ้นมาอย่างเบิกบาน ในขณะที่เฉินเซียงเหยาพยายามเพ่งมองดูคู่สนทนา ที่ใช้ผ้าคลุมปิดบังใบหน้าตัวเองไว้ หญิงสาวกำมือแน่น พร้อมกับมองอยู่อย่างนิ่งๆ รอจนกระทั่งชายผู้นั้นวางถุงแดงให้ถุงหนึ่ง ก่อนจะหมุนกายเดินจากไป เสี่ยวหลันก็เบิกตากว้าง นั่นมัน ชูเฉินเซียงเหยายกนิ้วชี้ขึ้นแตะที่ริมฝีปาก เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายส่งเสียงดัง แน่นอนว่าเสี่ยวหลันเองก็รีบปิดปากแน่น แล้วพยักหน้าเร็วๆ หญิงสาวเห็นเช่นนั้นแล้วก็รีบก้าวออกมาจากที่ซ่อนตัว พร้อมๆกับใบหน้าของเสี่ยวเอ้อที่หันมามองอย่างตกใจ ใบหน้าเหลอหลา พ พวกท่าน ใคร คุณหนูหมายถึงผู้ใดกันหรือขอรับ บุรุษที่เพิ่งออกไปเมื่อครู่นี้ อ่า มีลูกค้าตั้งมากมาย ข้าน้อยจำมิได้หรอกขอรับ เสี่ยวเอ้อพูดแล้วก็รีบหันหน้าไปทางอื่น เท้าทั้งสองก้าวยาวๆหนีไป ไม่แม้แต่จะหันมามองคนทั้งสองอีก เฉินเซียงเหยาผ่อนลมหายใจออกมาเสียงดัง ถึงแม้จะเห็นใบหน้าคนผู้นั้นได้ไม่ชัดนัก แต่นางก็คิดว่าตัวเองจำไม่ผิดและหากว่าสิ่งที่นางกำลังคิดอยู่เป็นความจริง ก็แสดงว่าชายผู้นั้นต้องไม่ได้มาที่โรงเตี๊ยมนี้เพียงแห่งเดียว รีบไปกัน ไปที่ใดหรือเจ้าคะ ร้านขายภาพ นั่นต้องใช่อย่างแน่นอนเจ้าค่ะ เสี่ยวหลันชี้นิ้วไปข้างหน้า เมื่อเห็นว่าชายในชุดคลุมปิดบังใบหน้ากำลังเดินออกมาจากร้านขายภาพ พร้อมกับห่อกระดาษอีกมากมาย ข้าจะต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ ไม่พูดเปล่า เฉินเซียงเหยายังเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น แน่นอนว่าบุรุษผู้นั้นก็ดูเหมือนจะรู้แล้วว่าพวกนางกำลังติดตามไป ร่างสูงใหญ่ร่างนั้นจึงค่อยๆเร่งฝีเท้า จนกระทั่ง หยุดก่อน ปิ้ว ปัก โอ้ย หินขนาดเท่ากำปั้นเด็กลอยละลิ้วมาจากข้างหลัง ก่อนที่จะกระแทกลงบนศีรษะของชายผู้นั้น จนต้องยกมือขึ้นกุมบริเวณที่บวมเป่ง มิหนำซ้ำเท้ายังพันกัน จนสะดุดล้มหัวขมำลงพื้น เฉินเซียงเหยาและเสี่ยวหลันรีบวิ่งมาหยุดลงที่ร่างสูงใหญ่ แล้วยกมือขึ้นเท้าสะเอว เป็นฝีมือของเจ้าจริงๆด้วย หมิงลู่หัวเราะออกมาเสียงแห้ง พร้อมกับใบหน้าที่เจื่อนลง หูหยินสบายดีหรือไม่ขอรับ เป็นเพราะเจ้ามิใช่หรือ ข้าถึงสบายดีเช่นนี้ เฉินเซียงเหยากระตุกริมฝีปากขึ้นเป็นรูปจันเสี้ยว ทั้งที่ดวงตาไม่ได้ยิ้มตามเลยแม้แต่น้อย หูหยิน เรื่องนี้ข้าน้อยอธิบายได้นะขอรับ ข้ารู้ หญิงสาวยกมือขึ้นกอดอก พยักหน้างึกงัก จากนั้นจึงเลิกคิ้วขึ้น เป็นคำสั่งของท่านแม่ทัพใช่หรือไม่ หูหยิน ทั้งหมดนั่นเป็นเพราะท่านแม่ทัพหวังดีต่อท่าน ได้ยินเพียงเท่านี้ เฉินเซียงเหยาก็เข้าใจแล้ว ว่าเพราะอะไรหลังจากที่ออกมาจากจวนแม่ทัพ นางถึงได้โชคดีนัก เฉินเซียงเหยาเค้นเสียงในลำคอเล็กน้อย พร้อมกับกล่าวเสียงเรียบ ข้าดูแลตัวเองได้ พูดจบก็คว้ามือของเสี่ยวหลัน หากแต่ทันทีที่ก้าวเท้าออกไป ร่างบอบบางก็ชะงัก ดวงตาเหลือบมองต่ำลงไปที่ปลายเท้า กระดาษม้วนหนึ่งที่กองอยู่บนพื้นตรงนั้นถูกคลี่ออก พร้อมๆกับเฉินเซียงเหยาที่กัดฟันแน่น นั่นเป็นภาพวาดของนางทั้งหมด มิน่าเล่า ภาพของนางถึงได้ขายหมดทุกวัน เฉินเซียงเหยาสูดลมหายใจเข้าลึก พยายามควบคุมร่างกายไม่ให้สั่นเทา กระซิบเสียงเบา หลันเอ๋อ เจ้าคะ เจ้าคิดว่าเรามีเงินมากพอที่จะเช่าบ้านสักหลังได้หรือไม่ เจ้าค่ะ เพียงพอที่จะใช้ชีวิตระยะหนึ่ง ขณะที่ข้าหางานทำหรือยัง เสี่ยวหลันช้อนสายตาขึ้นมองคนพูด หางตากระตุกขึ้นมาอย่างไม่รู้สาเหตุ คุณหนู พวกเราจะย้ายออกจากเมืองหลวง พูดจบก็รีบเดินจากไปทันที โดยไม่ได้หันกลับมามองหมิงลู่ที่มีใบหน้าบิดเบี้ยว คล้ายกับคนกำลังจะตายเลยด้วยซ้ำ เสี่ยวหลันใบหน้าเหลอหลา รีบวิ่งตามเสียงตะกุกตะกัก คุณหนูจะย้ายออกจากที่นี่จริงๆหรือเจ้าคะ ถึงแม้จะรู้ว่าอีกฝ่ายมีวิชาติดตัว แต่ถึงกระนั้นพวกนางก็ไม่เคยออกไปเห็นโลกภายนอกเมืองหลวงเลยด้วยซ้ำ เฉินเซียงเหยาได้แต่สาวเท้ายาวๆ ด้วยจิตใจที่สับสนอยู่บ้าง นางไม่อยากเกี่ยวข้องกับซ่งเวยหลงอีก นางจะต้องหนีไปจากที่นี่ ก่อนที่หมิงลู่จะกลับไปรายงานเขา แต่ว่าก่อนที่นางจะจากไป มีสิ่งหนึ่งที่นางจะต้องทำเสียก่อน เหยาเอ๋อ เจ้าเดินทางมาเหนื่อยหรือไม่ ข้ากำลังจะให้คนไปรับตัวเจ้ากลับมา หญิงสาวเหลือบมองรอบกายอย่างเคลือบแคลง เหตุใดนางถึงได้รู้สึกว่ามีบางอย่างในจวนสกุลเฉินที่กำลังเปลี่ยนไป เฉินเซียงเหยาลอบมองบิดาที่แสดงความดีอกดีใจจนออกนอกหน้านั่นอย่างไม่เข้าใจ อีกทั้งยังขยับกายหนี ยามที่อดีตเสนาบดีเฉินเอื้อมมือมาแตะต้องตัวนาง แน่นอนว่าปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นทำให้อีกฝ่ายใบหน้าเจื่อนลงไปมาก อีกทั้งใบหน้าของฟางเหนียงและลูกๆทั้งสอง ที่ก้มหน้าก้มตาไม่แม้แต่จะเงยหน้ามามองนางด้วยซ้ำ ทั้งสามคนนั้นดูสงบเสงี่ยม ราวกับว่ากระทำสิ่งใดผิดมาอย่างนั้น เกิดอะไรขึ้นเช่นนั้นหรือ เจ้าไปชำระกายให้สดชื่นเสียก่อนเถิด ข้าให้คนทำความสะอาดห้องของเจ้ารอไว้แล้ว มิเป็นอันใดเจ้าค่ะ ข้าเพียงแค่ต้องการมาเคารพเฒ่าของท่านแม่เท่านั้น จริงสิ ท่านแม่ทัพคงจะโกรธพวกเราที่สงสัยในตัวเจ้า ก็เลยมิอนุญาตให้เจ้ามาค้างที่นี่ใช่หรือไม่ อดีตเสนาบดีกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเศร้าใจอยู่บ้าง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เขาไม่เคยดูแลบุตรสาวอย่างจริงใจ อีกทั้งยังปักใจเชื่อว่านางมิใช่ลูกที่แท้จริงของเขา กล่าวว่าร้ายภรรยาที่จงรักภักดีต่อเขาเสมอมา เฉินเซียงเหยามองคนพูดอย่างไม่เข้าใจ เหยาเอ๋อ ข้ารู้ว่าข้าทำผิดต่อเจ้า ถึงท่านแม่ทัพจะโกรธเกลียดข้า แต่เจ้าให้อภัยข้าได้หรือไม่ ท่านพูดเรื่องอะไร เมื่อสองวันก่อน ท่านแม่ทัพนำตัวหยวนเฉิงมาที่นี่ สารภาพเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ว่าแท้จริงแล้วเรื่องที่เกิดขึ้น เป็นแผนการของหูหยินรอง ที่ต้องการใส่ร้ายมารดาของเจ้า ไม่ว่าเปล่ายังชำเลืองมองคนทั้งสามที่ยืนตัวสั่นคลอนอยู่ข้างๆ พร้อมกับตะโกนออกมาเสียงดัง ยังไม่รีบมาขอโทษนางอีก ข้าขอโทษเจ้า เหยาเอ๋อ ข้าทำผิดต่อมารดาของเจ้า ให้อภัยข้าด้วยเถิด ฟางเหนียงคุกเข่าลง พร้อมกับโขกศีรษะลงพื้นแรงๆ ถึงตอนนี้เฉินเซียงเหยาเพิ่งจะเห็นว่าหลังมือของนางมีรอยคาดสีแดงเป็นเส้น ราวกับถูกโบยมาไม่นานนัก อดีตเสนาบดีเฉินขบกรามแน่น แต่ถึงกระนั้นก็ยังจ้องมองเฉินเซียงเหยาด้วยความอ่อนโยน ข้ารู้ว่าข้าเป็นบิดาที่แย่นัก แต่สิ่งหนึ่งที่ข้าตัดสินใจถูกต้องที่สุด ก็คือการที่ให้เจ้าแต่งงานกับแม่ทัพซ่ง เขารักเจ้ามากเหลือเกิน ในน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจ เขาเป็นบิดาแท้ๆ ยังไม่รู้จักทนุถนอมเอาใจใส่นางถึงเพียงนั้น เฉินเซียงเหยาก้มหน้าลงด้วยความไม่เข้าใจ เหตุใดจู่ๆเรื่องที่นางพยายามมาตลอดชีวิต ถึงได้ลงเอยอย่างง่ายดายนัก ข้าหย่ากับท่านแม่ทัพแล้ว อดีตเสนาบดีเฉินกระพริบตาด้วยความมึนงง มิหนำซ้ำยังพึมพำออกมาเสียงเบา เป็นไปได้อย่างไร ข้าคิดว่าพวกเจ้าคืนดีกันแล้วเสียอีก ข้าไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าท่านกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่กันแน่ ในที่สุดเฉินเซียงเหยาก็กล่าวออกไป พร้อมกับหัวคิ้วที่ขมวดติดกันเป็นปม คนพวกนี้กำลังล้อนางเล่นอยู่หรืออย่างไร เมื่อสองวันก่อนท่านแม่ทัพนำตัวหยวนเฉิงมาที่นี่ เขาสารภาพทุกอย่างว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นแผนการของฮูหยินรองที่ต้องการจะใส่ร้ายมารดาของเจ้า ประโยคนั้นทำให้คนฟังดวงตาเบิกกว้าง ถามขึ้นอีกครั้งอย่างไม่มั่นใจนัก หยวนเฉิง อืม อดีตเสนาบดีเฉินพยักหน้ารับเบาๆ เขาก็คือคนที่ถูกฮูหยินรองใส่ร้ายว่าเป็นชู้กับมารดาของเจ้า เขากลับมาแล้ว ยิ่งฟัง เฉินเซียงเหยาก็แค่นเสียงขึ้นมาในลำคอ ราวกับกำลังฟังเรื่องตลก คนที่นางพยายามตามหามาตลอดชีวิต อยู่ๆก็ปรากฏกายขึ้นพร้อมกับซ่งเวยหลง เขารู้เรื่องนี้ได้อย่างไรกัน ไม่สิ เรื่องที่นางเล่าให้เขาฟังในเทศกาลหยวนเซียวในครั้งนั้น เขาจำมันได้ด้วยหรือ เหยาเอ๋อ เจ้าจะยกโทษให้ข้าหรือไม่ อดีตเสนาบดีกลั้นใจถาม มองใบหน้าของบุตรสาวที่ยังเต็มไปด้วยความกระอักกระอ่วน หญิงสาวกำมือที่เย็นเฉียบไว้แน่น ไม่ได้ตอบอะไรออกมา ภายในใจของนางตอนนี้มีแต่ความสับสนเต็มไปหมด นางไม่คิดว่าจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ อดีตเสนาบดีเฉินกลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่ ตะล่อมถามออกมาเสียงเบาราวกับกระซิบ เหยาเอ๋อ ขอข้ากอดเจ้าสักครั้งได้หรือไม่ พูดจบก็ขยับกายเข้ามาหาอย่างเชื่องช้า มือทั้งสองเอื้อมออกมาข้างหน้า หวังจะรวบตัวบุตรสาวเข้ามาในอ้อมกอดทว่าสิ่งที่เขากลัวก็เกิดขึ้น เฉินเซียงเหยากล้าวถอยหลังไปก้าวหนึ่ง พร้อมกับจับมือที่เย็นเฉียบของตัวเองไว้แน่น หลายครั้งที่นางต้องการจะกอดเขา รอวันแล้ววันเล่า จนกระทั่งเลิกคาดหวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ความปรารถนาเดียวของนางก็คือการล้างมลทินให้กับมารดา ไม่ได้ต้องการความรักจากชายผู้นี้อีกแล้ว แต่ถึงกระนั้นก็เถอะ มันรวดเร็วและเกินกว่าที่คาดคิดเกินไป ข้าเคารพท่านในฐานะญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเจ้าค่ะ เหยาเอ๋อ ข้าต้องกลับแล้วเจ้าค่ะ พูดจบก็หมุนตัวออกไปจากบ้านสกุลเฉินทันที ในขณะที่ผู้เป็นบิดาได้แต่หัวเราะเย้ยหยันตัวเองออกมา พร้อมกับดวงตาที่แดงก่ำ ร่างทั้งร่างทิ้งลงบนเก้าอี้ตัวใหญ่ เขาสูญเสียบุตรสาวผู้นี้ไปแล้วจริงๆ เสี่ยวหลันรีบวิ่งไปตามเฉินเซียงเหยาที่กึ่งเดินกึ่งวิ่งออกจากบ้านสกุลเฉินไป พร้อมกับถามขึ้นมา คุณหนูจะไปที่ใดหรือเจ้าคะ ตามมาเถิด น้ำเสียงของนางถึงแม้จะดูเรียบเฉย แต่ก็แฝงไปด้วยความรีบร้อนอย่างประหลาด เป็นเช่นนั้นเสี่ยวหลันจึงไม่ได้ถามอะไรออกมาอีก ไม่นานนัก ร่างของสตรีทั้งสองก็หยุดลงที่หน้าจวนแม่ทัพ ทันทีที่บ่าวเฝ้าประตูเห็นเข้า พวกเขาก็รีบเปิดต้อนรับอย่างยินดี หูหยิน ท่านแม่ทัพอยู่หรือไม่ ท่านแม่ทัพอยู่ในวังขอรับ ขณะที่พูดใบหน้าก็เต็มไปด้วยเหงื่อที่ไหลลงมา อีกทั้งใบหน้ายังเต็มไปด้วยความซีดขาว เกิดอะไรขึ้นหรือไม่ บ่าวผู้นั้นรีบคุกเข่าลง พร้อมกับเสียงสะอื้นไห้ ฝ่าบาทเรียกตัวท่านแม่ทัพเข้าวังขอรับ ได้ยินว่ากำลังถูกโบย โทษฐานที่ฝ่าฝืนสมรสพระราชทาน และนำกองกำลังทหารไปใช้ในเรื่องส่วนตัว เหตุใดเสด็จพ่อถึงได้โหดเหี้ยมนัก นั่นเป็นแม่ทัพที่ท่านโปรดปรานเชียวนะ องค์หญิงจางลี่เอามือเท้าคาง กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงตัดพ้อ ในขณะที่คนฟังตบโต๊ะเสียงดังปัง เจ้าก็เห็นว่าแม่ทัพส่งทำอะไรเอาไว้ ยกเลิกพิธีมงคลกับท่านหญิงแคว้นมู่ หย่ากับภรรยา แล้วยังจะใช้กองทัพทหารของเรา ใช้ในกิจส่วนตัว เฮ้อ ให้บอยจนตายก็ไม่เท่ากับความผิดครั้งนี้หรอก ฮ่องเต้ใช้มือตบหน้าผากของตัวเองเบาๆ ด้วยความเคร่งขรึมโหดร้าย มองดูร่างของซ่งเวยหลง ที่ถูกควบคุมตัวอยู่กลางลานประหาร ร่างสูงใหญ่ถูกมัดมือแขวนอยู่กับคือ องค์หญิงจางลี่เพียงแค่กระตุกมุมปากขึ้นข้างหนึ่งแล้วบิดขี้เกียจ หากจะลงโทษเขา เสด็จพ่อก็ควรพิจารณาตัวเองด้วยนะเพคะ เจ้า หากเสด็จพ่อมิเปิดทางให้เขา แม่ทัพซ่งจะสามารถทำเช่นนั้นได้ด้วยหรือเพคะ เฮ้อ องค์หญิงกล่าวอะไรให้ระวังบ้าง ฮ่องเต้มีสีหน้าเลิกลากเล็กน้อย แต่ถึงกระนั้นก็ยังกระแอมกระไอออกมาเสียงดัง ปิดบังพิรุธที่เกิดขึ้นบนใบหน้า ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณสมองอันชาญฉลาดของเขา ที่คิดแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดีเยี่ยม เรื่องที่นำกองกำลังทหารไปตามหาคน เขายังปิดบังเป็นเรื่องเงียบๆได้ แต่เรื่องที่ทิ้งท่านหญิงแคว้นมู่ไว้กลางงานสมรสพระราชทาน เขามิสามารถละเลยได้ โชคดีที่ท่านหญิงแคว้นมู่มิได้ถือสาหาความ ยินยอมเปลี่ยนตัวเจ้าบ่าวเป็นองค์ชายห้าแต่โดยดี การได้รับตำแหน่งพระชายาเอกขององค์ชายห้าถือว่าเป็นโชคดีของหม่อมฉันเพคะ แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นก็ตามที การกระทำเช่นนี้อย่างไรเสียก็เป็นการหยามเกียรติของแคว้นมู่อยู่มาก แม่ทัพซ่งต้องถูกลงโทษ เป็นเรื่องที่สมควรแล้ว องค์หญิงจางลี่หันไปมองขันทีผู้หนึ่งที่กำลังเร่งฝีเท้าเข้ามาหา ฝ่าบาทพะยะค่ะ ฮ่องเต้หันไปมอง พร้อมกับกวักมือเรียกให้เข้าไปใกล้ๆ จากนั้นจึงเลิกคิ้วขึ้น นางมาแล้วพะยะค่ะ อ้า ในที่สุดแม่นางเฉินก็มาจริงๆด้วย องค์หญิงจางลี่พยักหน้าอย่างพึงพอใจ ไม่เสียแรงที่นางไว้ใจ และมอบแม่ทัพซ่งให้ดูแล ฮ่องเต้ผ่อนลมหายใจออกด้วยใบหน้าที่คลายลงเล็กน้อย นำตัวนางเข้ามา เสด็จพ่อก็เริ่มลงโทษแม่ทัพซ่งเสียทีเถิด องค์หญิงจางลี่อ้าปากหาวออกมา หรือว่าแท้จริงแล้ว ท่านก็กลัวว่าแม่ทัพซ่งจะเจ็บตัวและโกรธท่าน เฮ้อ เจ้ากล่าวเรื่องอะไร ฮ่องเต้รีบโครงศีรษะ พร้อมกับตีหน้าขรึม ดวงตาจ้องมองไปยังร่างที่อยู่ตรงกลางลานประหารนั่น เริ่มได้ เสียงของฮ่องเต้ดังก้องไปทั่ว พร้อมกับร่างของชายร่างใหญ่ถือแส้เข้าไปหาซ่งเวยหลง และเริ่มลงมือทันที
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ